Here's some more bunkers. Oh, we can see a lot. Yeah, there's dude. a lot to see. It's just, it's my happy place. It's beautiful mm. here. I love it. Cool. Yes. So yeah, yeah, when you walk along here, you can see all the different ships that come through this this little waterway, right? Here. สวัสด,ดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ปูพาเพื่อนๆน,นะคะมาเที่ยวทะเลนะคะใกล้ๆกับทาวที่ปูอยู่เลยนะคะเพื่อนๆเน,นี่ยค่ะนี่ก็คือทะเลนะคะว้าวเดอะเบิร์ส They're going. There's got to be a wow. lot of fish down there. Yeah, I think so. I don't really see any of the sea lions around them because sometimes they're there. Just birds. Lots of seagulls. So they're catching some good stuff right in there, probably. they would hit. Yeah. Staying right in this area. I think there's got to be stuff to, that they're feeding off of, though, because of all the birds. นี่คือ,อที่เหมือนที่บังเกอร์ของทหารนะคะเพื่อนๆตอนที่เขามีสงครามนะคะก็คือมันติดกับทะเลนะคะเนี่ยค่ะก็จะเรียกบังเกอร์เป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆทะเลวันนี้ปูดได้ออกนอกบ้านนะคะแล้วก็มาเที่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะพาปูมา ตรงนี้นะคะมันเหมือนเป็นฐานทัพของทหารสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆที่เขาออกรบนะคะมันก็จะมีบังเกอร์มีอะไรต่ออะไรแล้วก็จะมีท่าเรือนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะวิวนะคะปู่จะให้เพื่อนๆดูวิวนะคะปู่อยู่มาหลายปีแล้วแต่ปู่ยังไม่รู้เลยนะคะว่าสถานที่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆบ้านปู่นะคะขับรถมาแค่ชั่วโมงก,กว่าๆนะคะก็ถึงนะคะนี่นะคะรอบๆ น,นะคเพื่อนบ้านปูพาปูปมาเที่ยวนะคะเดี๋ยวปูจะพาไปดูบังเกอร์อีกนะคะเพื่อนๆ Army Protect Brand all three here. น mm ี่นะเพื่อนๆมีดอกไม้ด้วยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูดอกไม้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ผูจะพาเพื่อนๆลงไปดูข้างล่างนะคะมันเป็นฐานทัพนะคะฐานทัพหรือเรียกที่เรียกว่าบังเกอร์นะคะที่เขาไว้ใช้เวลาออกรบนะคะเ <Okay. S 1> พื่อนๆเสียงผูจะหอบนิดนึงนะคะเดี๋่ว Are some signs there? Do you want to go where the signs are and take a picture of? Oh car? yeah, I, that will give a little maybe of the history yeah. of. The kids love นี่นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นประวัติของสถานที่ตรงนี้นะคะปูให้เพื่อนๆดูนะคะแบบนี้นะคะเพราะว่าปูก็ยังไม่ทราบประวัติของเขานะคะเพราะว่าวันนี้เพื่อนบ้านปูเขาพามาเที่ยวค่ะ ผมก็ได้เรียนรู้พร้อมๆกับเพื่อนๆน,นี่นะคะก็คือตรงนี้ก็คือบังเกอร์เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเ,เ,เข้าไปดูข้างในอีกนึงนะคะ To feed you you <laughs> yeah, the going to get yeah. there'll be a lot of birds yeah i need you I need i'm wow there'll be a lot of birds okay. i'm so sorry guys it's another bird. yeah oh you saw เม็กเม็เลยคุณเ็เม็เอล์แล้วก็นีอีกางนึงนะคะเพื่อมีแต่ลางตงนั้นเลยนะคะ Lot of them, this is protects them from the weather. Yeah, and they're protects their babies and from other animals. Yeah. This oh, there's one going in. Battery. Yeah. For, for this. oh yeah. Soldiers practice loading one of the battery moors, ten-inch guns, Fort Casey. 1910 and i think the guns were up above there so. up on on one of these things up here yeah because they face the water jim that one look like you see yeah. more. Yep. more they're up above kind of near the water which makes sense so i'll just prepare a 10-inch projectile filling it with explosives and putting a fuse to the base. 2010. 1910โอ1910 2000 0 2010เพื่อนๆครคุณเจอน้องอีกแล้วนะคะนี่นะคะน้องขอโทษขอโทษนี่คือแอปเปิ้ลข้างทางนะคะเพื่อนๆตพนแอปเปิ้ลดกซะด้วย เวลาปลูกมันไม่ดกเหมือนอย่างนี้นะคะเวลามันขึ้นเองมันดกมากๆเลยนะคะลูกแอปเปิ้ลเป็นไงครับเพื่อนๆปูพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะวันนี้พอดีปูกับ เนเบิลนะคะก็คือเพื่อนบ้านนะคะที่ตรงข้ามกับบ้านปูเขาชวนปู่ออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะแล้วก็ปูก็ไม่เคยเห็นตรงสถานที่ตรงนี้นะคะรู้สึกว่าปูประทับใจสถานที่ตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเหมือนเออมันไม่ใช่สงครามโลกที่ปูบอกตอนแรกปูคิดว่ามันเป็นที่ว่าหมายถึงว่าเป็นกำบังสําหรับการอป้องกันบ้านเมืองนะคะมันเป็นคล้ายๆว่าบังเกอร์เหมือนว่าโพเทค แอรียตรงนี้นะคะเพื่อน What name these this piece? Um, she just, she did say, I can't remember what she said. This Sandy, Sandy, not Sandy Hook, I know something Sandy. Mm. She said it in there and I wasn't listening enough again. Really beautiful. Isn't this pretty? I mean, yes. come down there. And next time, when I want to dig, him, I can come around. I I think though you have to be like she said. You can't come onto this beach because you have to be a member of. Wow, this Wow, allow me to. I think so. Oh my God. That's what she was saying because Spencer said, "Are those people getting clams?" And she said, "Well, they shouldn't be. They should know because only the people that live around here oh, are allowed my, on this wow. beach because this is a a private. <laughs> it's private." Here's, here's ตรงนี้คือคลับเฮาสนะคะเพื่อนๆที่คนที่เขามีบัตรสมาชิกเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะที่จะเข้ามาได้นะคะนี่คือจะเป็นคลับเฮาส์แบบนี้นะคะในคลับเฮาเราก็สามารถมองเห็นทะเลนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะก็คือพวกเข้า Yeah, that, that pizza place. You take that pizza place. I was pizza. gonna say we haven't eaten one. Hey, that'd be yeah. a perfect. Yeah, I'm thinking Wingland -Li would be like a perfect place. Love that. So it has a year-round screen that you can see down there. Oh and yeah. it actually goes up. You can see kind of where it goes what? in is. Uh huh. It goes up and turns around onto my lot. Okay. So วันนี้เรามาเที่ยวทะเลนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะพอดีแล้วก็เนเบอร์พาปูมาดูที่ของลูกสะใภ้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือแฟมิลี่ของเพื่อนบ้านปูนะคะเพื่อนๆ Are you okay? Like, yeah, I don't have food for you. <laughs> don't bother us. We're eating. Why you not talk to me? <laughs> Come on. <laughs> Come on. There's that guy, mama. Mama. There's mama getting some food. In Hi. She's very, yeah. She's they came. to yeah. She's really little. <laughs> Is that what that is? A oh, bistro. A oh, bistro? Yeah. But it's changed. Wait. Like, okay. I'm gonna do bingo. Yeah. It. Come on, Breanna. Maybe we could just share. Who would like that? We want to try. <laughs> we don't know. <laughs>